หน้าที่คุณพิมพ์ค่ะแย่งซีน คุณไม่ต้องสนว่าคุณจะใช้ เอ ไอ ทำหรือคุณด้นสดพูดจริงหรือหรือหรืออัดคลิปจริงหรืออะไรเงี้ยหน้าที่คุณคือแย่งสายตาเท่านั้น อะไรที่มันช่วยให้คุณแย่งสายตาแล้วมันไม่ผิดกฎหมายทำเลยนะฮะจะดุ้นสดก็ได้นะฮะจะใช้ เอ ไอ ทำเหมือนเซนก็ได้นะฮะเออ อืมนะคะแล้วอันไหนก็เล่าก็เล่าเลยเนาะเพราะไลฟ์ไลฟ์นี้ไลฟ์จบลบเลย จะให้ลบไหมถ้าให้ลบพิมพ์เลขสี่ถ้าไม่ให้ลบพิมพ์เลขเก้า <laughs> ใครอยากจะเก็บคลิปนี้ไว้ rerun ไหมเออใครอยากจะให้เก็บคลิปนี้ไว้ไหมเออถ้าใครอยากให้เก็บคลิปนี้ไว้พิมพ์เลขเก้าแต่ถ้าใครบอกว่าโค้ชเซนเอาแรงๆลบเลยพิมพ์เลขสี่มา <laughs> ไลน์นี้สำหรับสำหรับแฟนคลับเก้าเก้าเก้าเอาให้เก็บไว้ใช่ป่ะ <laughs> จะบอกอะไรให้ นั่งดูอ่ะกลับไปที่ TikTok เนาะกลับไปที่ TikTok TikTok นะจะให้คุณดูอันนี้ ใครบอกว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอไม่เถียงนะฮะเก้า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 โอเคขอบคุณเจ้าใครบอก TikTok เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอไม่เถียงนะฮะแต่ เอ ไอ มันคุยกันนะฮะนี่ให้ดูอันนี้ แต่ เอ ไอ มันคุยกัน อันนี้เซนก็ใช้ เอ ไอ ทำ เอ ไอ เลย <laughs> เอ ไอ มันคุยกันนะฮะแล้วพอมาคุยกันปุ๊บอันนี้ก็ยอดวิวก็สี่ร้อยเหมือนกัน นี่คือภาพนิ่งนะแค่ภาพสไลด์นะนี่แค่ภาพสไลด์นะเออแรงไปเลย สี่ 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 โอเคแรงไปเลยเนาะจัดเต็มไปเนาะเออคือวันนี้เนาะวันนี้วันเสาร์เนาะคือเราเมาท์มอยกันได้เราถึงเที่ยงคืนเนาะวันนี้วันพักผ่อนไม่โดนลูกค้าจี้ <laughs> ทุกคนทุกคนความลับคือแต่ละแพลตฟอร์มอ่ะเอ่อ เอ ไอ มาคุยกันนะฮะบางทีอ่ะบางทีคุณโพสต์รูปแล้วมันไม่เดินคลิปมันไม่เดินใช่ปะหรือบางทีคุณโพสต์คลิปวิดีโอแล้วมันไม่เดินคุณมาทำรูปแบบนี้นี่รูปเซนทำรูปแบบนี้ประมาณสี่ห้าภาพเองอืมรูปนี้นะรูปนี้นะเซนใส่ทั้งรู้สึกว่าเซนจะใส่ทั้งไทยกับอังกฤษป่ะแป๊บนึงนะดูก่อนอ่ารูปนี้เซนใส่ภาษาไทยอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าผู้ชมที่เข้ามาคุณดูความไร้กาจของเซนนะฮะเวลาเซนสอน เอ ไอ คุณนะเซนไม่ได้เซนไม่ได้สอนให้คุณทำ เอ ไอ แบบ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 ลวกปลาหมึกหรือว่าเอ่อทอดไข่เจียวไข่นะมันมีหลายเทคนิคมากคนที่เข้า